안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-POP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับในเจเนอเรชันใหม่นี้นั่นก็คือ H1-KEY นั่นเอง ตอนนี้นะครับ H1-KEY ได้มีการเปิดออกมาแล้วสำหรับกำหนดการทีเซอร์มินิอัลบั้มชุดแรกนะครับใน Rose Blossom เป็นการคัมแบ็กอีกครั้งนะครับของสาวๆ H1-KEY ในปี 2023 ที่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวสำหรับตัวทีเซอร์ออกมาให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกันแล้วนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยจะเริ่มปล่อยออกมาในวันที่ 12 เดือนธันวาคมนี้นะครับก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันแล้ว ในตอนนี้เนี่ยภาพทีเซอร์ก็ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับเป็นตัวอย่างแรกเป็นทีเซอร์แรกเลย นั่นก็คือทีเซอร์โปสเตอร์นะครับสำหรับโปรโมชั่น schedule นั่นเองคอนเซปต์ใหม่คอนเซปต์นี้นะครับจะมาในรูปแบบไหนตอนนี้ยังเดาไม่ได้เดาไม่ออกแต่ที่แน่ๆเนี่ยดูรูป schedule เนี่ยแล้วเนี่ยก็คือมีความหลอนๆปนอยู่เหมือนกันนะครับต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าสาวนักกีฬาของเราเนี่ยจะกลับมากับคอนเซปต์ไหน จะมีการเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์หรือเปล่าในปีใหม่นี้ต้องมารอดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆ สมาชิก 2 คนแรกนะครับจะถูกปล่อยรูปออกมาก่อนเลย นั่นก็คือ Seoi แล้วก็ Riina นั่นเองนะครับโดยตัวคอนเซปต์ photo ของ2 member ไม่ว่าจะเป็น Seoi แล้วก็ Riina นะครับจะถูกปล่อยออกมาเป็นเซตแรกในวันที่ 12 เดือนธันวาคมนี้ มาในวันที่ 12 เดือน 12 กันเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือปังมากๆ เลือกวันได้ดีมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 13 15 19 นะครับ เรียงกันไปเรื่อยๆ ปล่อยมาทีละคอนเซปต์ปล่อยมาทีละรูปเลยนะครับ ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่ารูปภาพนั้นจะออกมาเป็นยังไง คอนเซปต์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ และการคัมแบ็กในครั้งนี้จะมีกีฬาชนิดไหนเนี่ยเข้ามาผสมในการคัมแบ็กด้วยต้องมารอดูกันนะครับสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ H1-KEY จะกลับมานะครับในการเปิดตัวมินิอัลบั้มชุดแรกหลังจากที่เดบิวต์มาครบ 1 ปีพอดี ใครที่ชื่นชอบ H1-KEY นะครับเป็นแฟนคลับของ H1-KEY ตอนนี้สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็มาคาดเดาคอนเซปต์ของ H1-KEY รวมไปถึงมาเดาเล่นๆกัน ว่าจะมีกีฬาชนิดไหนของสาวๆที่จะนำมาประยุกต์หรือว่านำมา adapt เข้ากับการคัมแบ็กในคอนเซปต์การคัมแบ็กครั้งนี้กันมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน และก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ H1-KEY กับการคัมแบ็กอีกครั้งในมินิอัลบั้มชุดแรก Rose Blossom กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕.